รีวิว Oulixi อะไรนี่เนี่ย อันนี้ผมซื้อมาราคา 1,911 1,191 บาท จะเป็นแบตก้อนใหญ่ 2 ก้อนนะครับ เหลือๆ นี่ครับ แล้วก็จะมี ที่ป้องกันนะครับ ก็แข็งใช้ได้นะ ที่ล็อก ขันล็อก เขาก็วัสดุก็ถือว่าแข็งใช้ได้เลย อันนี้ก็โอเคนะไม่ น้ำหนักใช้ได้อยู่ ดู ก็จะมีให้ ล็อกใบนะครับ แล้วก็มีที่จับ ก็อาจจะมีที่ชาร์จ แต่ที่ชาร์จนี่สายมันจะเบาบางนิดนึง ใส่ต้องซื้อใหม่ <laughs> น่าจะพังไวอยู่มั้งเนี่ยไม่แน่ใจนะ ลองใช้ดูก่อน นะเดี๋ยวลองใส่แบต น้อย นี่ก็มีให้ปรับระดับด้วยเนี่ย3ระดับ นี่ระดับ1นะครับ นี่ระดับ1ระดับ2แรงขึ้นมาหน่อยนะ ระดับ3โอ้แรง แรงแรง ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ คุ้มแน่นอน ราคาไม่แพงด้วย คุณภาพก็โอเคอยู่ นี้ถ้าเราจะกดมันล็อกแล้วก็กดปุ่มนี่นะ มันก็จะคลายออก ใช้ได้ผ่าน